ฮ่าฮ่า งานเยอะเงินก็แยะ แต่แฟนไม่มีว่ะ โอ้ยนะครับลัคนาราศีใดบ้างที่โฟกัสแต่งงานแต่หัวใจยังว่างลัคนาราศีใดบ้างลัคนาราศีอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยลัคนาราศีอะไรเนี่ย
ธนูค่ะ
นู่นนู่นนู่น
อ่าเมษค่ะ
เมธเมธ คุณลุงคนนี้ โอเคไม่เป็นไรครับผมไม่ถามแล้วนะโอเคนะฮะลัคนาราศีที่งานเงินแยะแต่หัวใจยังว่างหนึ่ง ลัคนาราศีมังกร เออทุ่มเทให้งานทุ่มเทให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไอ้แฟนก็อยากมีเหมือนกันแหละแต่ว่า คิดไปคิดมาแล้วมีแล้วมันวุ่นวายใจก็เลยโสดๆดีกว่าหนึ่งเลยคือลัคนาราศีมังกรนะครับสองสองลัคนาราศีตุล <coughs> โอ้ยสำลักเลยครับตุลนะครับเพราะว่าอะไร ก่อนหน้านี้ก็ตุลก็ความรักนี่ก็ สงครามเวียดนามวุ่นวาย ทะเลาะขัดแย้งก็เลยเบื่อเบื่ออื่นๆลุยงานดีกว่าความรักช่างมันก่อนนะเหงาเหงามึนๆก็เอาหลังถูมุ้งลวดไปพอแก้ขัดนะนะลัคนาสีสองคือลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีที่สามนะครับอันนี้ก็เด่นชัดเลยนะครับคิดว่าลัคนาราศีอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หัวใจยังว่างลุยงานก่อนนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกเออ ความรักก็สำคัญอยู่เออแต่มันมีแล้วมันไม่ค่อยได้อย่างใจไม่ค่อย happy ก็เลย make money ลุยงานก่อน นี่จึงเป็นที่มาของสามลัคนาราศีที่งานเยอะเงินก็จะเริ่มแยะแต่แฟนไม่มีนะครับโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวย้ำนะ หนึ่งลัคนาราศีมังกร สองลัคนาราศีตุลสามลัคนาราศีพิจิกเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้หมายความว่าสามลัคนาราศีนี้บ่มีไกด์หรือไม่มีเสน่ห์นะไม่ใช่ สามลัคนาราศีที่ผมพูดมาตรงเนี้ยดาวแต่ละดวงล้วนแล้วแต่เอื้อให้มีเสน่ห์ทั้งสิ้น แต่การมีเสน่ห์กับการมีผัวหรือมีเมียมันคนละเรื่องกันไม่ได้หมายความว่ามีเสน่ห์แล้วมันจะต้องไปมัดใจใครได้ทุกคนนะความรักก็จะไม่ใช่เชือกจะได้ไปมัดใจใครได้ทุกคนฉะนั้น สามลัคนาราศีมังกรตุลพิจิกช่วงนี้ลุยเรื่องงานเรื่องเงิน ทำมาหาแดกไปเรื่อยๆนะความรักเดี๋ยวค่อยว่ากันยังไงก็ขอให้โชคดีอย่าลืมติดตามทุกช่องทางนะครับของดวงD ดูดวงD นะซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ